น้อยมาตั้งร้านขายไก่ย่างข้างๆร้านฉันเนี่ยนะที่มันมีตั้งเป็นร้อยเป็นพันไร่มีตั้งหลายตลาดทำไมไม่รู้จักไปขายฮะคนเรามันก็เป็นซะอย่างเงี้ยพอเห็นฉันขายดีหน่อยอ่ะก็อยากจะมาขายตามกันเฮ้ย เบื่อจริงๆไอ้คนพวกเนี้ย ขอให้มันเจ๊ง
ว่าจะมากินไก่ย่างเขาหน่อย
ฮะ
ต้องกินไก่ทอด
ถ้าจะมากินไก่ย่างก็ไปซื้อไก่ย่างแต่มาซื้อไก่ทอดร้านฉันทำไม อ้าวมาตั้งร้านใหม่เหรอจ๊ะเนี่ยขายอะไรล่ะจ๊ะหนู
ขายไก่ย่างค่ะ
น้อยมาตั้งร้านขายไก่ย่างข้างๆร้านฉันเนี่ยนะทำไมที่มันมีตั้งเป็นร้อยเป็นพันไร่มีตั้งหลายตลาดทำไมไม่รู้จักไปขายฮะ แล้วเนี่ยมาขายไก่ย่างทำไมหมูย่างลูกชิ้นมีตั้งเยอะเป็นแยะเป็นร้อยเป็นพันไม่รู้จักเอามาขายคนเรามันก็เป็นซะอย่างเงี้ยพอเห็นฉันขายดีหน่อยอ่ะก็อยากจะมาขายตามกันเฮ้ย เบื่อจริงๆไอ้คนพวกเนี้ย ขอให้มันเจ๊ง ไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดไก่ทอดเจ้าเก่าอุ้ยพ่อหนุ่ม
หืม
รับไก่ทอดอะไรดีจ๊ะวันนี้ มีนี่อกที่พ่อหนุ่มชอบยังมีอยู่เลยนะ
เออ เออ เฮ้ยเจ้มีไก่ย่างด้วยเหรอ
อุ้ยพ่อหนุ่มสุดหล่ออุดหนุนไก่ทอดร้านเจ๊ดีกว่า
ไก่ทอดร้านเจ้กินทุกวันเลยอะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างดีกว่ากินไก่ย่างหน่อย
เปลี่ยนอะไรละจ๊ะก็ร้านเจ๊อร่อยขนาดนี้ก็ต้องกินทุกวันของเจ๊เนี่ยสดสะอาดใหม่น้ำมันเนี่ยเปลี่ยนทุกวันไม่เหมือนกับร้านข้างๆหรอกย่างอ่ะมันเลงหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูสินะดำเชียวสกปรกก็สกปรก
คือ กินไก่ทอดไม่เป็นมะเร็ง
ไม่เป็นถ้าเป็นก็เป็นอย่างเดียว
เป็นไรเจ๊
อ้วน
อ๋อเจ๊ก็ใกล้เป็นแล้วนี่
แหม เห็นว่าหล่อหน่อยแล้วเนี่ยเจ๊เลยไม่อยากจะอารมณ์เสีย
<laughs>
เอาอะไรดีจ๊ะเอาอกไหม
เอาอกแล้วกันเจ๊อก
อ๋อเอาอกกี่ชิ้นดีจ๊ะ
เอาสองข้าง
เก๋ได้เอาอกเจ๊ไหมจ๊ะใหญ่เหมือนกัน
เจ๊ไม่มีอกเหรอ อกไก่ยังใหญ่กว่าอกเจ๊อีก
อกนะจ๊ะ
จ้าเอาอกจ้า
นี่เดี๋ยวเจ๊ให้เอาให้เยอะๆชิ้นใหญ่ๆเลยเอาข้าวเหนียวด้วยไหมจ๊ะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ได้เจ๊
เอาข้าวเหนียวกี่ห่อดีจ๊ะ
ห่อเดียวห่อเดียวเจ๊
ห่อเดียวพอละจ๊ะห่อเดียวอ่ะ
อ๋อแค่นี้แหละเจ๊เดี๋ยวอ้วน
อ่ะ2 ชิ้นนะจ๊ะทั้งหมด50 บาทจ้ะ
40ได้ป่ะ
แม่อย่าต่อราคาเลยร้านเจ๊ถูกแล้ว50
50
นี่ไว้มาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ
จ้า
<laughs> ขายดีจริงๆเลยจะหมดแล้วไม่เหมือนข้างๆอ่ะปิ้งจนแห้งเหี่ยวแล้วยังไม่มีใครมาซื้อเลย อุ้ยเฮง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 ทอดไก่เพิ่มดีกว่า
ไก่ย่างไหมจ๊ะไก่ย่างจ้า ไก่ย่างไหมจ๊ะไก่ย่างตับย่างไม้ละ10 บาทจ้า
เจ๊ผมเอาไก่ย่างสองแล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งครับ
ได้จ้ารอสักครู่นะจ๊ะ น้ำจิ้มด้วยไหมจ๊ะ
อ๋อไม่เอาครับ
25 บาทจ้า
ครับเจ๊
ขอบคุณมากนะจ๊ะไว้มาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ
น้องต้น อุดหนุนไก่ทอดร้านเจไหมจ๊ะ
วันนี้ผมอยากกินไก่ย่างครับเจ๊
ไก่ย่างแค่นั้นน่าจะไปอิ่มอะไรกินไก่ทอดร้านเจสิจ๊ะอร่อยด้วยนะ
ผมไม่อยากกินไก่ทอดอะเจ๊ผมกลัวอ้วนอ่ะ
โอ้ยถ้าระดับน้องต้นอ้วนนะจ๊ะแม่ค้าร้านข้างๆเนี่ยมียักษ์ขมูขี่เลยเหรอจ๊ะ เอาไหมเดี๋ยวเจ๊ใส่ถุงให้
ไม่เอาเจ๊ผมไปแล้วเจ๊
ไว้วันหลังมาอุดหนุนเจ๊ใหม่นะ ขายมาตั้งนานได้แค่25 บาทสินะ ขายแบบนี้เมื่อไหร่จะรวย เจ๊งๆไปซะเถอะ
อ้าวไก่ย่างอ่ะ
รับอะไรดีจ๊ะไก่ย่างไม้ละ10 บาทจ้า
ไก่ย่างไม้ละ10 บาทเอา ไก่ย่างไม้หนึ่ง ข้าวเหนียว5 ห่อ อืม
เออแต่ข้าวเหนียวหนูมีแค่3 ห่อเองค่ะพี่
มีแค่3 ห่อ อยากกิน5 ห่อทำไงนะ
พี่มีข้าวเหนียวให้หนู2 ห่อไหมคะ
มีแต่ฉันขายห่อละ10 บาทนะ
แต่หนูขายห่อละ5 บาทเองนะพี่
นั่นมันก็เรื่องของเธอสิ
เอองั้น ลูกค้าไปซื้อข้าวเหนียวอีก2 ห่อที่ร้านข้างๆได้ไหมคะ
ได้ได้ เอาเจ๊เอาข้าวเหนียว2 ห่อ
เอาไก่ทอดด้วยไหมจ๊ะ
ไก่ทอดไม่เอาเจ๊อ้วน
ไก่ทอดร้านเจ๊ไม่อ้วนหรอกไม่อมน้ำมันเลย
ไก่ไม่อ้วนหรอกผมเนี่ยอ้วนละเอา ข้าวเหนียว2 ห่อเจ๊
เอาแค่2 ห่อเนาะ
2 ห่อ
10 บาทจ้ะ
อันนี้ครับ
แล้ววันหลังมาอุดหนุนไก่เจ๊บ้างนะ
ได้เจ๊ เท่าไหร่ครับเนี่ย
25 บาทจ้ะ
25 บาท นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทีหน้าทีหลังก็หัดนึ่งข้าวเหนียวมาให้มันเยอะๆบ้างถ้าลูกค้ามาซื้อไก่ทอดฉันอะแล้วข้าวเหนียวไม่พอขายจะทำไง
ขอโทษด้วยนะจ๊ะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะนึ่งมาเยอะๆนะจ๊ะพอดีไม่คิดว่าจะขายดีอะค่ะ
เอ้า ไก่ย่างไปไหนเจ๊
ถ้ามาขายก็เห็นแล้วสินี่ก็ปิดไปแล้วเนี่ยสงสัยเจ๊งไปแล้วมั้ง ไม่อร่อยก็อย่างนี้แหละเจ๊งซะได้ก็ดี
ว่าจะมากินไก่ย่างเขาหน่อย
ฮะ
ต้องกินไก่ทอด
ถ้าจะมากินไก่ย่างก็ไปซื้อไก่ย่างแต่มาซื้อไก่ทอดร้านฉันทำไม
นี่เจ้ไม่เห็นหรือไงว่าร้านมันปิด ถ้าร้านเขาเปิดผมก็ซื้อไก่ย่างเขาไปแล้วผมไม่มาซื้อร้านเจ้หรอกโอ้ ถามประหลาดประหลาด
ของฉันอร่อยก็ต้องอยากกินเป็นธรรมดาสิ
ผมว่าเขาน่าจะมีปัญหาแหละ
ปัญหาอะไร
เมื่อวานผมเจอเขาที่โรงเรียน ลูกเขาเรียนที่เดียวกับลูกผมเลยนะ ผมไปรับลูกแล้วเห็นว่า มีปัญหาต้องหาเงินส่งค่าเทอมลูกอยู่
ถ้าไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมลูกก็ต้องมาเปิดร้านขายของสินี่ปิดร้านแล้วจะหาเงินที่ไหนมาจ่าย
น่าจะไปแก้ปัญหาอะไรอยู่มั้งเพราะว่าได้ข่าวว่า สามีเขาทิ้งไปนะแล้วก็นี่ต้องหาเงินเลี้ยงลูกเองคนเดียว น่าสงสารนี่ก็ต้องมานั่งขายไก่เนี่ย เพราะว่าจะหาเงินให้ ค่าเทอมลูกเนี่ยแหละ
อ่ะแล้วนี่จะกินไหมไก่นะฮะมายืนพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้เอาไง
เอ้าเจ้เริ่ม
เอาไหมไก่เอาไก่อะไร
เอาอก2 ชิ้นเหมือนเดิม
2 ชิ้นนะ
อกใหญ่เลยนะอกเล็กเบื่อแล้ว
รู้แล้วไง
จะคิดเร็วๆดิมองหน่อยมองไก่หน่อย
เอาไป40 บาท โอ้ยมาขายได้แล้วเหรอแล้วมาตั้งร้านป่าเนี้ยตะวันสายโด่งและเมื่อไหร่จะขายได้ล่ะแม่คุณ ขี้เกียจแบบเนี้ยเดี๋ยวก็เจ๊งหรอก <laughs> ขายวันหยุด2 วัน ขายหมดแล้วเว้ยเก็บของกลับบ้านดีกว่า
เอ้าเจ๊ไก่ทอดหมดแล้วอะครับ
หมดแล้ววันนี้ร้านจะขายดีหมดเกลี้ยงเลย
เจ๊ผมว่าจะเพิ่มน้ำหนักอยู่เนี่ย
ก็มันหมดแล้วอะถ้าอยากกินก็ไปกินร้านนู้นสิ
หมดจริงหรือเปล่าเนี่ยเจ๊
อะไร
ก็ยังมีอยู่เนี่ยเจ๊
อันนี้ของหมาฉันเก็บไว้ให้หมาที่บ้านจะกินไหมของหมาฮะ นู่นอยากกินก็ไปซื้อร้านนู้นเหลือตั้งเยอะน่ะ
หมดก็หมดครับเจ๊ ครับผมเอาไก่ย่างหนึ่งไม้ครับแล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ
อ้าวเพิ่มน้ำหนักอยู่ไม่ใช่เหรอเพิ่มน้ำหนักไม่เอาหนังไปอีกสัก 4-5 ไม้ละกินหนังจะได้อ้วนๆ
งั้นผมเอาเพิ่มอีกสี่ไม้ครับ
ได้ค่ะ
อ้าวแม่ค้าไก่ทอดอ่ะ
หมดแล้วจ้าวันนี้ร้านเจ๊ขายดี
โอ้ยขายดีทุกวันอยากกินไก่ทอดอะวันเนี้ย
อยากกินอะไรวันนี้ล่ะอยากกินก็ไปกินร้านนู้นนู่นไก่ย่างนู่นเหลือเต็มเลยน่ะไปอุดหนุนร้านนู้นไป
ขายหมดตลอดเลยเว้ย
บอกแล้วของเจ๊อร่อย
อ้าวเป็นไงบ้างไหมคะเรื่องลูกเรียบร้อยไหม
ก็จัดการเรียบร้อยดีนะพี่เนี่ยฉันก็จ่ายค่าเทอมลูกไปหมดแล้วแหละ
อืมก็ดีเนาะ
พอดีอาทิตย์ที่แล้วอ่ะฉันขายดีก็เลยเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูกแล้วก็ ปลดหนี้เรียบร้อยแล้วแหละ
เฮ้ยอย่างนี้มีพอจะมี ค่าเทอมให้ลูกพี่บ้างไหม อ้าว เจ้
ฮะอะไร
ไหนบอก หมดแล้วไง
อุ้ย โอ้จริงด้วยอ่ะอุ้ยสงสัย ลูกค้าประจำสั่งไว้นี่ไม่ยอมมาเอาลืมเลยเจ๊ก็ลืมเก็บให้ลูกค้าไว้เนี่ยอุ้ย งั้นเดี๋ยวขายให้เราเลยละกันเมื่อกี้บอกอยากกินไก่ทอดใช่ไหมอ่ะมาซื้อเลยไหมล่ะเนี่ยเดี๋ยวเจ๊ขายให้เลยอุ้ยอุ้ยกำลังอุ่นๆอยู่เลยนะเนี่ยเอาไหมเอาไหม
นี่เหลือเหมือนยังไม่ได้ขายเลยนะ
เหลือที่ไหนนี่เพิ่งรู้เหมือนกันขายเนี่ยลูกค้าลืมมาเอาไง เอาไหมล่ะ
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวซื้อไก่ย่างแม่ค้าไปแล้ว
แล้วเมื่อกี้บอกอยากกินไก่ทอด
ก็สั่งแม่ค้าไปแล้วมาให้มาซื้อนี่นะเจ๊บอกหมดเองเนี่ยเอางั้นเอา3 ไม้
ข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
แล้วนะกินไก่ย่างเนี่ยดู ดำปิดปีย่างจนไหม้ขนาดนั้นกินไปเป็นมะเร็งตายหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ยคนเริ่มขายก็เริ่มบ่น พรุ่งนี้นะ
รีบมาซื้อด้วยนะพรุ่งนี้
จ้า
โอ้ย พี่หนูปวดท้องเดี๋ยวหนูจะไปเข้าห้องน้ำฝากพี่ดูร้านให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยกล้าดียังไงเนี่ยมาฝากร้านเธอให้ฉันดูแลเนี่ยนะ
ดูร้านให้หนูหน่อยนะคะพี่คือหนูไม่ไหวแล้วหนูจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะพี่ นะคะ
ดูสิอีนี่ กล้ามากเลยนะมาฝากร้านให้ฉันดูแลเนี่ยของหายฉันไม่รับผิดชอบนะขายเหมือนฉันยังจะให้ฉันขายให้อีก จะขายให้เจ๊งเลยแจกฟรีให้หมด
อ้าวเจ๊วันนี้ไม่หมดเหรอ
ยังจ้าเอาไก่ทอดไหมจ๊ะ
ไม่เอาเจ๊เอาไก่ย่าง เอ้าแล้วแม่ค้าไปไหนเจ๊
สงสัยไปไหนก็ไม่รู้ว่าจะสงสัยไปเข้าห้องน้ำท้องเสียเอาอะไรดีจ๊ะ
เอา ไก่ย่าง2 ไม้เจ๊
สองไม้เนาะเอาเนื้อเลยไหมหรือว่าเอายังไงจ๊ะ
เนื้อเลย
โอเคนี่เจ๊เอานี้ให้เลยกำลังร้อนๆเลยเนาะ
ครับผม
มีไก่สองไม้ข้าวเหนียวกี่ห่อจ๊ะ
ไก่สองไม้ครับผม 20ครับเจ๊
20 ห่อเลยเหรอจ๊ะ
20 บาทเจ๊ใครจะไปกินข้าวเหนียว20หอมเปล่า
เจ๊ก็ว่างั้นแหละ แป๊บหนึ่งนะเอ้า ข้าวเหนียวหมดอีก
อีกแล้ว
บอกให้หุงมาเยอะๆเดี๋ยวเอาร้านเจ๊2 20เนาะ
20ครับ
นี่ 20ก็เป็น4ห่อนะจ๊ะ อ่ะ นี่จ้ะข้าวเหนียวร้อนๆเลยอ่ะ40 บาทจ้ะ
40
มีคนละครึ่งไหมเจ๊
โอ้ยไม่ต้องคนละครึ่งหรอกมีเงินสดอยู่นี่ไง
โอ้นึกว่าเจ๊ครึ่งหนึ่งผมครึ่งหนึ่งไง
แหมนี่ก็เล่นมุกตลกเนาะอ่ะ40นี่จ้ะ
กะว่าจะเจ๊ครึ่งหนึ่งผมครึ่งหนึ่งนะ
ขอบคุณนะจ๊ะไว้มาอุดหนุนใหม่นะ
ครับผม ครับครับ
ไก่ย่างไหมจ๊ะ ไก่ย่างร้อนๆเลยจ้า ไก่ย่าง ไปไหนมาตั้งนานเนี่ยดูสิเนี่ยปิ้งของทิ้งไว้ไม่กลัวไหม้หมดละแบบนี้ข้าวของเสียหายหมด เจ๊งขายไม่นานหรอกเจ๊งแน่แบบเนี้ย เป็นแม่ค้าภาษาอะไรทิ้งร้านดูไม่สนใจลูกค้าเลย คนอะไร ไก่ทอดไหมจ๊ะไก่ทอดร้อนๆจ้า
All those little moments, the bus you didn't catch, me looking over your shoulder just at the right time. Those little moments all led me to you. Only God knew about all those.